ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทุกเคสเขามีธงเขาตั้งใจจะเบรกอีกฝั่งค่ะใช่ คุณพูดมีเหตุผล อ่ะ อันนี้คือจุดประสงค์เลยครับนะครับจุดประสงค์เลยครับ และวันนี้ผมบอกเลยครับวันนี้ บริษัทดิไอคอนเนี่ยนะครับผิดหรือไม่ผิดไม่รู้ศาลเป็นผู้ตัดสินถูกต้องไหม แต่วันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งชี้นำสังคม ว่าบริษัทนี้ชั่วบริษัทนี้เลว นะครับ บริษัทนี้ชั่วบริษัทนี้เลวไปแล้วครับจับไปแล้วแล้วเขาผิดหรือยังครับ จับแล้วอ่ะ แล้วผิดหรือยังครับ ยังไงก็ผิด ยังไงก็ผิด แล้วทำไมหลายๆบริษัทถึงไม่ผิดล่ะ ทำไมปูแดงไม่ผิดล่ะก็โดนจับเหมือนกัน ทำไมนีโอไรไม่ผิดล่ะก็โดนจับเหมือนกัน ทำไมเบนเลซิ่งศาลยกฟ้องล่ะก็โดนจับเหมือนกัน ช่วยตอบผมหน่อยสิครับ คนที่โดนจับนี่คือคนที่ผิดทั้งหมดใช่ไหม ติดคุกฟรี เพราะฉะนั้นวันนี้เขายังไม่ได้โดนจับเขายังไม่ตัดสินนะครับเขายังไม่ได้เป็นนักโทษชายหรือนักโทษหญิง แต่เขาโดนควบคุมในการต่อสู้คดีเรื่องนี้นะครับอันเนี้ยผมก็ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยวันนี้ ศาลยังไม่ตัดสินอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินแต่คุณเอาเขาไปขังรวม กับคนที่ตัดสินโทษไปแล้วอันนี้ก็ไม่สมควรวันนี้มันน่าจะแยกออกมาหรือเปล่า วันนี้มันจะน่าจะแยกออกมาหรือเปล่าว่าเฮ้ยสมมุติว่าเฮ้ยเราไม่สามารถปล่อยไปได้จริงๆเพราะเขาอาจจะหลบหนียังไงอย่างงู้นมันก็จะมีที่คุมขังที่แตกต่างจากนักโทษที่เขาตัดสิน ไปแล้วสิ้นสุดไปแล้วเนี่ย กับนักโทษที่รอขบวนการต่อสู้ และคำถามคือวันนี้คุณจับเขายัดเข้าห้องขัง แล้วให้เขาต่อสู้ในเรือนจำ เขาจะต่อสู้ยังไงอะครับคุณช่วยตอบผมหน่อยสิครับ วันนี้คุณกำลังจะทำอะไรครับจับเขามัดแล้วชกอย่างเดียวชกฝ่ายเดียวเลยไม่ให้เขาต่อสู้เลย ใช่หรือเปล่า ทำไมคุณไม่ให้โอกาสเขาต่อสู้ครับ คุณกลัวเขาจะหลบหนีใส่กำไร EM ได้ไหม ใช้บ้านไปที่กักขังได้ไหม ใช้อะไรที่เป็นกักขังได้ไหม วันนี้คุณไม่ให้โอกาสเขาต่อสู้อ่ะคุณจับเขามัดแล้วคุณก็ชก อย่างเดียวเลยโดยไม่ให้เขามีโอกาสต่อสู้เลย แฟร์เหรอครับอย่างนี้ เนี่ยเห็นป่ะ รับมาเท่าไหร่โถ กูว่าแล้วมันต้องมีคนแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะตัวมันน่ะขาย นะครับมันก็เลยคิดว่าคนอื่นต้องชั่วเหมือนมันเลวเหมือนมันพอออกมาพูดอย่างนี้ก็หาว่าเขารับเงินมาอย่างงู้นอย่างนี้นี่แหละครับเขาเรียกว่าสันดานคนเอานิสัยตนเองมาตัดสินคนอื่น ชัดๆเห็นป่ะ ผมบอกแล้วมาหาว่าผมเป็นแม่ทีมมั่งอะพอผมรับเงินมาแหละอย่างงู้นอย่างนี้มั่งอะเพราะอะไรครับ เพราะสันดานมันเป็นอย่างนั้นไง มันจะพูดในสิ่งที่ คือมันจะพูดต่อเมื่อมันรับเงินมันจะไม่พูดสิ่งที่ถูกต้องสันดานมันเป็นแบบนั้นมันก็เลยคิดว่าผมต้องเป็นเหมือนมันต้องชั่วเหมือนมันต้องเลวเหมือนมัน อะ ไม่เอาดิ อย่าเอาสันดานตัวเองมาบอกให้คนอื่นเขารู้ ประเทศไทยธุรกิจไปไม่ได้เพราะอะไรสองมุมครับเรื่องนี้ ผมถึงได้บอกไงว่ามันก็คือสองมุมครับแต่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาพูดได้ครับ นะออกมาพูดได้ครับ ผมถึงได้บอกไงว่าสำหรับผมอะผมพูดแต่ช่องผมแต่ถ้าผมไปเจออีกช่องนึงเขาจะด่าบริษัทดีไอคอนด่าบอสพอด่าอะไรหรือด่าพรรคอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่ไปยุ่งกับเขาเพราะผมถือว่านั่นคือความคิดเขานั่นคือเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาอันนั้นเป็นเรื่องของเขา ช่องเขาอะไรเขาผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว แต่ช่องผมผมจะพูดผมจะอะไร นะครับก็ถึงได้บอกกันตอนนี้ นะผมกลายเป็นว่าผมออกมาพูดเรื่องนี้กลายเป็นว่าวันนี้ ผมเป็นแม่ทีม ผมได้รับเงินมา คำถามคือ ช่วยบอกผมหน่อยครับผมได้รับเงินจากใครครับ ช่วยบอกผมหน่อยครับ ช่วยบอกผมหน่อยครับ เพราะว่าถ้าคุณบอกมาปุ๊บ ผมจะได้ฟ้องคุณได้ตรงเลยไง ข้อหาหมิ่นประมาท ใครหาว่าผมรับเงินต้องเอางี้ดีไหมใครหาว่าผมรับเงินใครหาว่าผมเป็นแม่ทีมดิไอคอนเนี่ยผมฟ้องหมิ่นประมาทเลยดีไหม พวกนี้ต้องเจอของจริงนะครับ เอาพยานมาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับแม้กระทั่งตอนนี้ไปบอกว่าอะไรว่ามีคนนะครับส่งไอ้นี่นะครับส่ง inbox มาหาผมอะบอกว่าไงป่ะ รอเลยตอนนี้ส่งข้อมูลไปให้ ทางโหนกระแสแล้วทางให้คุณหนุ่มกรรชัยแล้วผมไม่รู้คุณหนุ่มกรรชัยรู้เรื่องหรือเปล่าโหนกระแสรู้เรื่องเปล่านะ คุณเป็นแม่ทีมคุณไปรับเงินมาที่คุณออกมาพูดอ่ะเดี๋ยวจะให้ทางรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยแฉ ผมบอกเลยครับผมหัวเราะกากเลยอ่ะ ผมหัวเราะกากเลยอะนะจะแฉผมว่าผมเป็นแม่ทีมดิไอคอนนี่ผมโคตรหัวเราะเลย แล้วรู้เปล่า ว่าทำไมผมถึงกล้าพูด ผมถึงกล้าพูดแบบไม่กลัวและผมกล้าพูดแบบตรงๆทุกอย่างเพราะอะไรป่ะ เพราะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียผมพูดได้เต็มปากผมพูดได้เต็มคำผมซัดได้เต็มเหนียวผมซัดได้เต็มข้อเพราะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครเลย ถ้าเขาผิดจริงเขาก็โอนทรัพย์สินออกไปแล้วนะครับแล้วผู้เสียหายจะเอาตังค์ที่ไหนครับ คืออย่างนี้ครับผมต้องบอกก่อนคุณรู้หรือเปล่าว่าทรัพย์สินทั้งหมดอยู่ที่บริษัทเท่าไหร่ คุณรู้ว่ายอดขายหมื่นล้าน คุณบอกว่ายอดขายบริษัทหมื่นล้าน คุณรู้หรือเปล่าว่าหมื่นล้านอยู่ที่บริษัททั้งหมด หรืออยู่ที่ไหนบ้าง คุณบอกว่าเขาโอนทรัพย์สินไปแล้วอะไรไปแล้วผมบอกเลยครับเคสนี้ไม่มีการโอนทรัพย์สินครับทรัพย์สินทุกอย่างยังอยู่หมดครับ นะแต่คุณบอกว่าเฮ้ยทำไมจับได้ละแค่100 กว่าล้าน200 ล้าน300 ล้านในเมื่อยอดขายเป็นหมื่นล้านแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจธุรกิจ คุณยังไม่รู้ว่าธุรกิจเขาทำอะไรผมไม่ได้บอกว่าเป็นธุรกิจดิไอคอนนะ ทุกธุรกิจ ยอดขาย ที่เขาออกมาทั้งหมด ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย ยอดขาย ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย เมื่อยอดขาย 10,000 ล้านยังไม่หักค่าใช้จ่ายบริษัทดิไอคอนนะครับถ้าตามข้อมูลที่เขาจ่ายเนี่ยนะครับเขาจ่ายเนี่ย ให้กับเขาเรียกว่าอะไร สมาชิกเนี่ย 40% นั่นก็คือยอดขายเขาหมื่นล้าน เขาจะจ่ายออกไป 4,000 ล้านให้กับสมาชิก เป็นลำดับไปเรื่อยๆใครก็แล้วแต่ตามเงื่อนไขการจ่ายของเขาอะ นี่คือ 4,000 ล้าน